ห้ามชวนใครกลับบ้าน ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อเรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องที่ผมจะเล่านี้เป็นคำสอนของย่าที่ผมเคยคิดว่าเป็นแค่ความเชื่องมงาย จนกระทั่งผมเผลอทำผิดกฎข้อนั้น เพียงแค่ครั้งเดียว และมันก็ได้เชิญ แขกที่ไม่เคยจากไปเข้ามาในบ้านของผม ผมโตมากับย่าครับ บ้านของเราเป็นบ้านไม้เก่าๆในซอยที่ค่อนข้างเงียบ ย่าเป็นคนโบราณและมีความเชื่อหลายอย่าง แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ย่าจะย้ำกับผมหนักหนามาตั้งแต่เด็กจนโต นนท์จำไว้นะลูก ย่าจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังเสมอ เวลาจะชวนใครเข้าบ้านต้องเอ่ยชื่อเขาให้ชัดๆ อย่างนนท์เข้ามาสิลูก แบบนี้ ห้ามพูดลอยๆว่า เข้ามาข้างในก่อนสิ หรือเข้ามาสิ เด็ดขาดนะ ยายขอร้อง ตอนเด็กๆ ผมก็รับปากไปอย่างนั้น แต่พอโตขึ้นก็คิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ จะชวนใครเข้าบ้านทำไมต้องเอ่ยชื่อให้ยุ่งยากด้วย จนกระทั่งวันนั้น วันที่ฝนตกหนักมาก ผมเพิ่งกลับมาจากมหาวิทยาลัย พร้อมกับไอพีทเพื่อนสนิทของผม เราสองคนวิ่งฝ่าฝนมาถึงหน้าบ้าน ผมก็รีบไขกุญแจอย่างทุลักทุเล มือก็เปียก ของก็เต็มมือไปหมด พอผมไขประตูได้ ผมก็รีบผลักประตูเข้าไป แล้วหันไปหาไอพีทที่ยืนตัวเปียกสั่นอยู่ข้างหลัง ด้วยความรีบร้อนและไม่ได้คิดอะไร ผมก็ตะโกนออกไปว่า เข้ามาข้างในก่อนสิ วินาทีที่ผมพูดจบประโยคนั้น ลมเย็นเยือกที่มันไม่ใช่ลมฝน ก็พัดกรูเข้ามาในบ้านอย่างรุนแรง จนประตูหน้าต่างสั่นไหวไปทั่ว ไฟในบ้านกระพริบพรึบหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับมาสว่างเหมือนเดิม ไอพีทเดินเข้ามาแล้วบ่นว่า โห ลมแรงชะมัด แต่วินาทีนั้นผมเห็นย่าที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น หันขวับมามองผมที่หน้าประตู ด้วยแววตาที่ตื่นตระหนกและหวาดกลัวสุดขีด คืนนั้นเองครับ ที่บ้านของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเริ่มจากเสียง ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินอยู่บนชั้นสอง ทั้งๆที่ผมกับย่าก็นั่งดูทีวีกันอยู่ข้างล่าง ผมพยายามบอกย่าว่าคงเป็นเสียงไม้ลั่น แต่แววตาของย่าบอกผมว่าท่านรู้ดีว่ามันคือเสียงอะไร หลังจากนั้นของในบ้านก็เริ่มถูกย้ายที่เองครับ ถ้วยชาของย่าที่วางอยู่ในครัว กลับไปอยู่บนหิ้งหนังสือชั้นบน หวีของผมที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง กลับไปวางอยู่บนโซฟา เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินสำรวจบ้านหลังใหม่ของมันอย่างสบายใจ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือเสียงครับ มันเริ่มเลียนเสียงพวกเรา มีอยู่ครั้งหนึ่งย่าตะโกนเรียกผมจากในครัวว่า นนท์เอ้ย มากินข้าวลูก แต่ยังไม่ทันที่ผมจะขานรับ ผมก็ได้ยินเสียงของผมเอง ตะโกนตอบกลับไปจากบนชั้นสองว่า ครับย่า เดี๋ยวลง